จุ่มหนึ่งเนาะ
ลามมาเรื่อยเนาะ
จ้างกลับไป เพิ่นหลีบ่คือจังเที่ยวซอง เอ้ย
สองไข่ครับงามเลย
เป็นเงาเลยพี่น้อง โอ้โอ้ดอกอุปุพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พอกันในเช้าวันที่เท่าไหร่คะ
ที่ 25
26 25 วะ25 กรกฎาคม 2567 จ้า
ครับผม
มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดแบบแจ้งเลยพี่น้อง
แม่นครับผมกับ8 โมงครับผมตอนนี้ก็ว่าบรรยากาศเพิ่นครึมๆเนี่ยเนาะคือฝนสิตกเนี่ย
8 โมงกว่าแล้วเนาะ แม่นจ้ะ มื้อนี้กะพามาไม้เก่าไม้เดิมเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมพาบ้านหนองเม็กตำบลนาคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จ้ะบัดนี้ก็เห็นเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผม
จ้ะจุ่มแรกแหกมันเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงกครับผม
แม่นจ้ะจุ่มแรกแหกมัน มาแวะซองเมืองจ้ะพี่น้อง
ละโงกเหลือง กำลังงามเนาะเมื่อวานบ่มีเด้นี่เมื่อวานเฮาแวะอยู่
โอ้ย แม่นจ้ะ
กำลังสวย
จ้ะ
ก็มากันหลายคนนะครับ 4-5 คนเนาะ
แม่นจ้ะ
มากับหน้าเพิ่นมานำครับ
แม่น เพิ่นอยากมาหาเนาะเห็นแม่กองไดว่านจ้ะพี่น้อง
นี่แต่ว่ามาสวยมือก็สิเป็นจังได๋แหละรอลุ้นกันไปเรื่อยๆเด้อครับ ครับผมมาแล้วครับลุ้นนำกันไปเรื่อยๆอีกครับผม
อ๋อ
นี่ก็เหลืองอีก
ไกลๆกันเนาะพ่อกองเนาะ
จักดอก
อีกสอง
ตั้งอีก2 ดอก เพิ่นใหญ่ไว้เด้อครับพี่น้องเมื่อวานมาแวะเบิ่งนี่บ่มีเนาะแม่กองเนาะ
แม่น
อ้าว หนึ่งจุ่มครับ
ไกลๆกันอีกเนาะ เพิ่นออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
เพิ่นลามไปเรื่อยๆเนาะมองละ 2-3 ดอก
แม่นจ้ะ
อีกหนึ่งจุ่ม
<laughs> จุ่มหนึ่งเนาะ
ลามมาเรื่อยเนาะ
จ้ะสีเหลืองคือกัน จุ่มหนึ่งเนาะพ่อกอง
เต็มในบริเวณเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นหลักใหญ่อย่างนี้
เป็นดินทรายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่ครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
ยัง งูขาวครับอันนี้
แม่น โอ้ย
จูมหนึ่งอีก
<laughs>
จะได้แล้วไหมก็
อันนี้ แกงได้จ้ะอู้ดอกนี้บ่ได้เอาดอก
กอแดง เอาไว้
จ้ะ ดอกละคำเด้อพี่น้อง
กอแดงกำลังดอกงามๆครับผม
แม่น พี่ถ้ามีดอกหนึ่งนะ พี่ยังบ่เลย พี่อีได้ประกอบเป็นเฮ็ดแหง สูงทางนี่ไกลๆ
อยู่ไส ย่างของแล้ว
อยู่ใต้ค้อนพี่น้อง นี่ เอา
<laughs>
ได้จ้ะ
ก็เป็นเพิ่งเขาเฮาไปฝอก
เห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่แฮงเนาะประกอบเนาะ นี่ <laughs> ได้ขาเพิ่นนำเนาะ ปิ่งปนเนาะ
แม่น
โอ้ย
ผึ้งเขาดงครับ
พี่น้อง มาพอเพิ่งเขาดงอีกเนาะ
ปวก
เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นอย่างไร โอ้ยถือเหยียบเนาะพ่อกองเนาะ
เป็นหน่อยหลายเนี่ยบ่เห็น
ละโงก เหลืองจ้ะกำลังเป็นไข่
ไอ้หน่อยแท้
ไข่หน่อยที่เบิ่งดอกเพิ่นติละ จ้ะ เห็ดปวก มีสองดอกเนาะ
แม่นเจอกับน้อง
แม่นจ้ะ จุ่มเดียวจ้ะ
ดอกเดียว แมงจอเพิ่นครับ
แม่น พึ่งน้ำอ้อยจ้ะ
โอ้ย นี่คือส่งแห้งแท้นี่ดอกนึง
ใส่
แมงจอเพิ่นแกงได้อยู่
อ๋อเอาไปแกงเนาะ
แม่น
ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ กำลังงามๆเลยเด้
พี่เจอเพิ่นมีหน่อยโพด
แม่
เบิ่งเจ้าของเพิ่น
<laughs> แกงได้อยู่เนาะ อีกดอกหนึ่งเนาะ
ใกล้ๆกัน
จ้ะ น้ำอ้อยจ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อย
<laughs> พี่เพิ่งขาวเพิ่งขาว
ออกนำกัน
จ้ะ ย่างละดอก
มื้อนี้ส่งหายากแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ผึ้งดำครับบัดนี้
โอ้ดอกอุปุพี่น้องหลายดอกเนาะพ่อกองเนาะ
ได้ดอกอยู่ครับผม
มาหาเบิ่งตาดีนั่น
มีดอกนึง ดอกใหญ่ยังบ่เห็นเร็วหั่น
<laughs>
เฮ้ย ตุ๊กปุ๊ก
กำลังเฮ็ดอุปุอยู่เนาะ
ตุ๊กปุ๊กคือคน อุปูคือคนเก็บ
เก็บแล้วก็เก่า
เสร็จแล้ว
หมู่เดียวกันเด้อพี่น้องขนาดเปิด
เนี่ยบ่เห็นมีกล่องเพิ่นเปิดไว้เนี่ยบ่เห็น
ไว้ยังบ่เห็นพี่น้องเลย จนได้หาใหม่เนาะ
เนี่ยมันสีนั่นเว้ย สีอื่นก็ยังบ่เห็นสีนั่นมันแล้ว
ตุ๊กปุ๊กคือกัน
อุปุอีกจ้ะ พี่
เฮ้ย โอ้บ่เห็นเลยบ่เนี่ยพวกกล่องบ่เห็น
นี่ดี โอ้ย โอ้ย
สุปุกนะดำครับ
โอ้ย
สุปุกเลย
จ้ะ
เป็นขาลายครับผม
ขาอ้วนเนาะ
แม่
ดอกนี้นอน
เชื่อ
เพิ่นนอนซื้อเพิ่นอยากนอน
สองดอกเนาะ
จ้ะ เพิ่นเป็นละนะพวกกองเนาะ
ดอกใดก็มี
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่เลยบางทีนะ
โอ้เสียดายไปนะเอาไปเลยเนาะ
มาเอาแต่ดอกได้สองดอก
สองดอกจ้ะพี่น้อง
ดอกบ่ใหญ่เลยละโงกเดียว
นอนผาเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นอยู่ใต้ตองเนาะพะกองเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
ถึงข้ามครับ
แม่นจ้ะ
อย่างงามเลย
เป็นเงาเลยพี่น้องโอ้ย
สามพี่น้องเลย
แม่นจ้ะพอจังสิอีกเด้เนาะ
สองตู
จูมหน่อยเนาะ
ดินทรายเป็นเฮ็ดละโงกดินทราย
เป็นหมูใหญ่เนาะพะกองเนาะดินทราย
แม่นเพิ่นกระดอกบ่ใหญ่ปานใด
แม่นจ้ะ อยู่ข้างทางรถเนาะพะกองเนาะ
แม่น
บัดสิมาพี่น้อง
เอ้า
แต่ว่า
เป็นก็ยังมีนะ
เป็นดอกไม้หอย
จังซี่ล่ะดินทราย
แม่นจ้ะ พี่ไข่
เอ๊ะมีไข่ด้วย
มีบ่นี่
สลาซามีก็เอาครับ <laughs> คุณยายมาทางผีว่า
จ้ะจุ่มเดียวเนาะ
มาทำได้ตา
น้องมีไก่ดอกเดียวหันเนาะพะกองเนาะ
บ่เพิ่นหลีเนาะ
เกือบบ่ได้เพิ่นได้นี่ จุ่มเดียวอีกแล้ว
กระช่างเนาะทีละดอกเอา
หาน้ำดินสายเนาะพะกอง
หายากแน่ครับมัน
แม่นจ้ะ
ดอกเดียวคือเก่า
ว้า
พี่น้อง เอาจุ่มเพิ่นก่อน
ตุ่มใหญ่แห้ง
งูขาวครับผม กับไข่
แม่นจ้ะ
อย่างสวยเลย อยู่กลางเดิน
เป็นแปลนจ้ะพี่น้องดินทรายเนาะ
เป็นเห็ดละโงกดินทรายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ที่
อู้
ปวกกิน
ปวกเพิ่นกำลังสิกินเนาะ
แน่
เดินดินทรายอีกแล้วพี่น้อง ถึงงาม
ก็พอได้เก็บอยู่เนาะเพิ่นหัก ก็ห่างเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวงามๆอยู่
จ้ะ
อยู่เทิงโพนพี่เด้อบาด
เทิงโพนจ้ะพี่น้อง เหี่ยงกันงามๆเลยเนาะเขากองเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยขึ้นพร้อมกันเลยจ้ะ
เป็นคู่
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
แม่งกินเพิ่นแน่หน่อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ใช่ละ
เพิ่นอู้แมงกิน
<laughs> เอาแย่งเอาเลย
แย่งเอาเลยเนาะ
หายากเนาะ
ดอกนี้เอาบ่ได้ดอกได้สามน้ำเดินดินทรายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น ไข่ก็มีเนาะ
จ้ะ
ก็บ่หลายเทื่อละดอกสองดอกเทื่อละไข่สองไข่เท่าก็สะสมไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
เกี่ยวไปง่ายมากอย่างนี้แล้วเนาะ
จ้ะ
กลับไปกลับมา
ขออยู่คือเก่าเนาะพ่อกอง เห็ด
งาม
ย่างกลับไป เพิ่นหลีบ่คือจั่งเที่ยวสองรอบสามรอบในนี้พ่อกอง
เป็นหลีเพราะย่างกายปุ๊บเพิ่นก็โผล่มาบ่เหรอ
เดี๋ยวๆ โอเค
นี่ดอกงาม
จ้ะ
ไข่ครับไข่
โอ้ย ไข่หยังวะนี่พ่อกอง
ไข่ละโงกขาวแล้วมั้งน่า
โอ้ยสีขาวจ้ะ
ไข่ใหญ่เนาะ
จ้ะโอ้ยไข่น้อยเพิ่น เอ้ย
สองไข่ครับ
แม่นจ้ะ
มาเป็นคู่ ครับ
แดงฟาดดอกมันคือน้อยแห้งเด้อพ่อกอง
เดี๋ยวก็เอาไว้
ใส่ละ
หนึ่งไข่
จ้ะอุ้ย
<laughs> ที่แลนไว้
เป็นแลนเนาะ พอเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าก็ บ่เป็นหมู่คือเก่า
มีละก็มีหมู่อยู่เพิ่นบ่ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่นจ้ะ ทำก็เอาแล้วเนาะ
เก็บไปเรื่อย
สะสมจ้ะพี่น้อง ตรงน้ำฝนจ้ะ
ดอกกำลังงาม
แม่น
แกงแสบเด้อครับ
แกงแสบเนาะแม่ก้องกับพ่อกองมักเด้อจ้ะพี่น้อง
มีอีกบ่
หมดแล้ว แดงจ้ะ
ดอกงามอยู่เลยนี่เนาะ
แม่น
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดครับผมมื้อนี้ก็มาสวยเติบอยู่ ก่อนกลับบ้านเฮาก็ไปสรุปผลงานในแม่กองครับว่าเฮาสิโชคสิหมานหรือบ่ ไปสรุปนำแม่กองกันครับผม
เบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้พาเขาโนนดินทรายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
ก็บ่แม่นโนนดินทรายดอกจ้ามันเพิ่นเป็นดินทรายขาวๆเนาะพ่อกองเนาะ
เป็นเดินเป็นหม่องที่เพิ่นบ่มีต้นไม้
แม่นจ้ะบ่ค่อยมีต้นไม้ปานใดเด้อจ้ะเห็ดละโงกออกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้เป็นหมู่ใหญ่เนาะพ่อกองเนาะ
แต่ละดอกสองดอกสามดอก
แม่นจ้ะก็เห็นเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบ่ได้หาไกลเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเลาะในป่าก็ไปอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้แต่ก็บ่พอเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นบ่คือมื้อวานนี่ครับผม
แม่นจ้ะเบิ่งจ้ะโดยรวมก็เป็นเห็ดละโงกเด้อจ้ะ
แม่น
เห็ดละโงกอู้ไข่ก็มี หลายแน่อยู่เนาะ
ประเภทเห็ดผึ้งเฮาจึง
บ่ค่อยได้จ้ะพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้เลยครับแทบสิบ่ได้เนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะกอแดงก็บ่ค่อยเห็นจ้ะมื้อนี้ เอาผลงานหาเห็ดมื้อนี้ก็ มีความหมานอยู่เด้อจ้ะบ่เต็มตาจ้ะก็เกือบเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม พ่อกองกับแม่กองขอขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคุณแม่ FC คุณพ่อ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อกองกับแม่กองครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าก็ถือว่าสวยเติบครับผม8 โมงกว่า ก็ถือว่าหมานอยู่ครับซ้ำนี่ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปประจำวันพฤหัสที่ 25 พ.ศ. เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567ครับผม ฝากไว้นำคุณพ่อคุณแม่อีกเด้อครับผม พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสำหรับคลิปมื้อนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ